<laughs> เอฟ ซี จ๋า บิ้วไปแก้ตัวใหม่เมื่อกี้ <laughs> รอบนี้อืมได้ปูเยอะแยะเลย <laughs> ด่างไอ้ด่างเล็กน้อยที่บิ้วเคยลงคาถาไว้คราวก่อนมันไม่ได้แต่คราวนี้มันติดมาเต็มๆเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้บิ้วจะเดินขายกระปูน้อย อย่าตกใจแล้วกัน อืมนี่ถ้าปล่อยไว้ที่ทุ่งนาเนี่ยโอ้โหมันจะกัดนา โอ้โหปูมันกัดปลาตายหมดเลย เอฟ ซี จ๋า อืมโอ้โห หมอยักษ์เฮ้ยโอ้โห หมอยักษ์แยกออกมาก่อน อืม อืมโอ้ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี เอฟ ซี จ๋ามันมีปลาเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปลาตัวเล็กตัวน้อยแต่มันตายหมดแล้วเดี๋ยวจะเอาไปแช่มันไว้ ทำกินพรุ่งนี้วู้ฮู้ โคตรหลุดหลุดดี อืมสองตัวนี้ก็คุ้มแล้ว เอฟ ซี จ๋า นาเขาเราฟินอืม มันมีอีกไหมมีแต่ปลาขาว เอ๊ะทำไมปูมันเยอะจังเลยเนี่ย นี่อีกหรือเปล่า อ้าว อ้าวบิ้วว่าเห็นปลาดุกตัวหนึ่งไม่มีปลาดุกเลยเหรอ โอ้โห เอฟ ซี จ๋าแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> อืมยังหยุดไม่ได้เดี๋ยวต้องคัดปลาออกก่อน อืม โอ้โห ท่านนายกตื่นมาดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าบิ้วโม <laughs> ต้องคัดปลาออกก่อนนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า เดี๋ยวต้องหาละมะกังมาก่อนกะละมัง ท่านนายกคงจะไม่เชื่อในสายใยของท่าน ว่าบิ้วจะเก่งขนาดนี้ นี่ อืม ท่านนายกออกมาดูก่อน สิจ๊ะ จะหาว่าบิ้วโกหกอืมเราจะคุยมันยังไงดีเนี่ย หรือว่าจะคัดปูออกก่อนนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า เดี๋ยวเราค่อยๆดึงปลาออกมา ปลาขาวมันช่างสวยงามเยี่ยงนัก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอาไปแจกเขา เอ๊ะเราเอาจานตักมันน่าจะง่ายกว่านะ อืม มันยากเย็นเสียเหลือเกินนะจ๊ะบิ้ว แต่ถ้าเอาตรงบ่อเนี่ยข้างหลังเนี่ยน่าจะได้ปลาใหญ่ๆเยอะกว่านี้นะ จะต้องตั้งกล้องเอาไว้ จะได้มองเห็นนะ แบบนี้บิ้วมองไม่เห็น โอ้ ปลาเล็กตายหมด เพราะว่าปูมันเยอะไง ปูมันไปกัดปลาหมด ถึงจะไม่กัด แต่มันก็นั่นหมด ไอ้นี่ต้องเอาไปน็อกน้ำแข็งให้หมด เพราะมันเพิ่งตาย ไม่ใช่เพิ่งต่อยนะ เอฟ ซี จ๋า มันเพิ่งตาย เดี๋ยวบิ้วต้องใช้สองมือคัด ออกอย่างเงี้ย โอ้โห สวยงามมากๆเลย อืม เดี๋ยวบิ้วก็ต้องออกไปดูอีก เดี๋ยวมันจะตายปะปนกันหมด ไม่ใช่สิ ต้องพูดเพราะๆ เดี๋ยวมันจะเดทปะปนกันหมดนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า ปลาเดทหมดแล้ว อืม หนึ่งชั่วโมงต้องไปดูทีหนึ่ง เดี๋ยวบิ้วจะทำปลาจ่อมขายก่อนชาวบ้านเขาเนี่ย <laughs> ปลาจ่อมบิ้ว <laughs> อืม มันช่างแยบยลจริงๆเลย นาเขาแต่เราฟิน อืม เอฟ ซี จ๋า ไอ้เจ้าปูเนี่ย ปล่อยมันให้มันเดินเล่นแถวนี้แหละ เดี๋ยวบิ้วจะไปจับมันมาอีก นะจ๊ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ พอสังเขปนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋า บิ้วจะได้คัดอย่างสบายใจหน่อย <laughs>